แล้วลำโพง
ข้างในมันมี ลำโพงเหรอ เขารู้สึกว่ามันมีบางอย่างทำงานตลอดเวลาเลยอะตัวลองใส่ดู
อุ้ย
ใช่ไหมมันทำงานอยู่ใช่ไหม
ใช่ใช่
ถอดแว่น วันนี้ไม่ได้เปิด
มันเลื่อนไม่ได้
ใช่อันนี้เลื่อนได้แล้วที่เห็นจออยู่ใช่ไหมครับ
อ๋อเห็นแล้ว
สามารถเลื่อนตรงนี้ได้เลยครับ
อ๋อเออว่ะ
ใช่แล้วก็เวลาที่จะ
เขาสนุกอะไรเราไม่รู้เรื่องเลย
ก็ ตอนนี้มันเป็นระบบ
อ๋อ
Android ใช่ไหมครับเราสามารถโหลด Google Play Store ได้นะครับ แอปอะไรต่างๆพวกนี้ได้แล้วก็ ตัวเนี้ยแว่นตัวนี้เขาสามารถต่อกับพวก PlayStation หรืออะไรต่างๆพวกนี้ก็ได้หรือว่าในโทรศัพท์ Android หรือว่าโทรศัพท์ iPhone อะไรต่างๆพวกนี้ได้หมดที่เป็นสายไซส์ C สามารถต่อได้หมดเลย ในโทรศัพท์ที่มี
อ๋อ
Netflix มีอะไรสามารถที่ก็สามารถเข้าดู Netflix ได้ดูหนังดู Netflix ดู iQIYI หรืออะไรต่างๆพวกนี้ได้
อืม
จอของก็สามารถเซตเป็นจอเดี่ยวก็ได้เป็นจอแบบ360องศาก็ได้
อันนี้มันทำให้เรามองทะลุออกไปเลยได้ไหม
ได้
อ่ะกดอะไร
อันนี้เราต้องเอากรอบแว่นตัวนี้ออกก่อนขออนุญาต
อ๋อเหรอ อ๋อ
ใช่ครับ
อ๋อมันเป็นเหมือนแบบตัวบังเฉย
ใช่ครับตัวบังถ้าสมมติเราไม่อยากเห็นภาพด้านนอกเราก็เอาตัวนี้ปิด
ๆอ๋อ
แต่ถ้าเราอยากเห็นด้านนอกไปด้วยแล้วก็เปิดตัวนี้ได้ตอนนี้ถ้าสมมติเรามีค่าสายตามันสามารถปรับค่าสายตาด้านบนตัวแว่นตรงนี้ได้
นี่ตรงนี้หมุนเลื่อนปรับความชัดนะคะ ตรงนี้ใช่ไหม ตรงนี้เขาจะมีบอกด้วยทุกคนเนี่ย เป็นองศา นะเราสามารถปรับได้ อ๋อ มันเป็นจอเลยทุกคน
ใช่ มองไปบนมีดาวให้ดูด้วยนะ
อ๋อ มันไม่เห็นเพราะว่า
อ๋ออ๋ออ๋อ
ต้องใช้สิ่งนี้ ขออนุญาตค่ะ
อันนี้ปิด
มันเป็นแม่เหล็กเลยใช่ไหมคะ เป็นแม่เหล็กไหมอ๋อ ไม่ใช่แม่เหล็กแต่ว่ากดได้ โอเค ก็ดีนะ แต่ว่ามองไม่ชัดเพราะว่าสายตาสั้น มันน่าจะปรับได้เนาะ แต่ว่า ปรับ
เขาปรับได้แต่ว่ามันสูงสุด300ไง
อ๋อ อ๋อสูงกว่า300
ใช่ ใช่
นี่ข้างในอ่ะมันมีต้องไม่รู้ว่าทุกคนจะเห็นไหมล่ะคะ แต่ว่าข้างในอ่ะ เราสามารถมองเห็น มัน
ไม่เห็นหรอก
มีเรื่องราวมีเรื่องราว
ไม่เห็นหรอก ไม่เห็น
อ๋อเหรอ
แต่พี่ยังปวดตาอยู่นะ
Motion sickness เขาจะได้
ปวดตาไหม
เขามองแป๊บเดียวอ่ะเขาก็มึนๆนิดหน่อยอ่ะ อ๋อ มันเป็นข้อมูล มันไม่มีราคาหรอเขาอยากได้ราคาเขาอยากรู้ราคา
1669 พัน